สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีทาวน์โฮมขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์หนึ่ง บี เอช ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ เป็นทาวน์โฮม สองชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับ ค่าโอนคนละครึ่ง มาครับ เรามาดูทาวน์โฮมกันนะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของที่จอดรถนะครับ นี่ อาจจะต้องทำฝ้า ทำเพดานใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เก่าแล้วนะครับ ก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับ เป็นทาวน์โฮมที่เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับ หรือถ้าอยู่อาศัยก็ต้องปรับปรุงนะครับ หรือว่าอยู่ไปปรับไปก็ได้นะครับ นี่นะครับ สีอาจจะต้องทาสีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เข้ามาด้านถัดมาจะเป็นประตูทางเข้า เข้าไปในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นส่วนของห้องโถงนะครับ นี่ห้องโถงยาวไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันค่อยๆดูกันเข้าไปนะครับ นี่ก็โลเคชั่นของทาวน์โฮมหลังนี้ก็อยู่ที่ชุมชนเคหะหนองหอยนะครับ เป็นทาวน์โฮมที่เคหะหนองหอย นี่นะครับ ผมว่าใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมเพื่อลงทุนก็ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ อาจจะรีโนเวทปรับปรุงแล้วก็ขายต่อหรือว่าจะเขาเรียกว่าอะไรครับ ปล่อยเช่าก็ได้นะครับ นี่จะเป็นด้านบนนะครับ เราดูด้านล่างกันก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางเดินเพื่อเชื่อมไปยังห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องนอนสองห้องนะครับ นี่นะครับจะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องแรกนะครับ นี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังของทางทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ นี่มีแอร์ติดไว้อยู่ห้องหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะครับ นี่เป็นห้องนอนห้องแรกนะครับ ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟอะไรก็น่าจะโดนตัดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นห้องนอนห้องแรก ก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องปรับ ต้องอาจจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นะครับ เปลี่ยนกระเบื้องด้วยนะครับ เพราะว่าก็เก่าไปตามกาลเวลานะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราจะไปดูห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่ห้องนอนที่สองที่ที่ติดแอร์ไว้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่จะเป็นส่วนของชั้นสองนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าพื้นก็อะไรก็ต้องทำใหม่นะครับ เพราะพื้นก็โดนปลวกประตูนี่ก็เสียหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นระเบียงครับผม นี่นะครับ เป็นระเบียงของทางทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูหลังคากัน นี่ครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง บี เอช ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ทาวน์โฮม สองชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่ง สามารถเดินทางได้สะดวกเลยนะครับ โลเคชั่นอยู่ที่ชุมชนเคหะหนองหอยนะครับ ใกล้แยกหนองหอย ใกล้โรงพยาบาลราชเวชนะครับ ใครที่สนใจทางผมก็ยินดี ดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อผมได้เลย หรือ ทางแฟนเพจก็ได้นะครับ ยังไงก็ สำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ หรือคอมเมนต์แนะนำด้วยก็ได้นะครับ ทางผมก็ยินดีรับฟังนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ